สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับมาพบกับผม SuperLucky กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคดีๆนะในการอัพในส่วนของเครื่องรางนะครับสำหรับเครื่องรางเนี่ยก็จะใช้ในส่วนของผงขาวนะในการอัพเลเวลนะในส่วนของตรงนี้เนาะอัพดาวนะในการอัพดาวนะนี่ตรงส่วนของเนี่ยเครื่องรางนี่นะก็จะใช้หลักพันนะหลายๆพันนะที่ระดับสูงนะก็จะยิ่งใช้เยอะมากๆเลยครับอย่างเช่นตัวคานาโอะเนี่ยนะ ต้องใช้ในตรงนี้คือ 40,000 เลยครับก็จะใช้เปลืองมากๆนะถ้ารีครั้งหนึ่งเนี่ยก็ใช้ 2,500 นะซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับก็คือ เราสามารถที่จะเอาเครื่องราง ไอเทมสำหรับอัพเครื่องรางเนี่ยนะเหมือนกับ ใช้ประโยชน์ กับตัวอื่นๆได้อีกเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใช้แค่ตัวเดียวนะแต่ผมมีเทคนิคนะดีๆนะมาฝากเพื่อนๆกันนะก็คือนะสมมุติผมอัพไปนะปุ๊บอัพหนึ่งทีนะไม่ได้เหมือนกับออฟที่เราต้องการนะเราสามารถที่อะไรครับเราสามารถที่จะนะรีให้มันไปนะ5 ดาวเท่านั้นนะผมรีโดมะก่อนนะผมต้องการให้โดมะเลือดนะผมจะรีตัวโดมะไปนะตัวโดมะนะ แต่ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆต้องเช็คก่อนนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยโดมะของผมเนี่ยนะต้องเช็คดีๆนะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะไม่ได้ในส่วนของ เคนโดนะหนังสือเคนโดนะหนังสือเคนโดคืออะไรครับก็เคนโดเนี่ยผมอัพโดมะไปเท่าไหร่นะเนี่ยผมไม่ได้อัพโดมะนะก็คือมันก็จะไม่ได้ในส่วนของ เคนโดกลับคืนมานะแต่ว่าเพื่อนๆครับสังเกตดีในส่วนของ เนี่ย ต้องดูดีๆนะบางตัวเนี่ยนะอัพเคนโดไปเยอะแล้วนะแล้วก็อัพเคนโดไปปุ๊บเนี่ยไม่ได้เคนโดคืนนะต้องเช็คดีๆนะในส่วนของการรีตัวละครนะสำหรับในส่วนของโดมาเนี่ยนะผมไม่ได้อัพอะไรนะครับก็เช็คดีๆหน่อยนะอย่างเช่นตัวนี้นะมันก็จะมีหนังสือเคนโดมานะอะไรที่ไม่ได้อัพเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นหนังสือเคนโดนะผมเคยในส่วนของ ชินบุตัวนี้ชินบุเนี่ยคือแบบไอ้ไม่ได้หนังสือเคนโดนะอัพประมาณ100เลเวลนะประมาณนี้นะสุดท้ายต้องเช็คดีๆนะต้องเช็คหนังสือเคนโดยังดีนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนอื่นเลยนะผมจะ ดูในส่วนของ โดมาแล้วกันนะใช้ในส่วนของ เพชรนะ300เพชรนะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของตั๋ว ในการรีนะ4ใบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งนะดาวเยอะเนี่ยก็ยิ่งนะใช้เงินนะอย่างเช่นถ้าผมรี12ดาวเนี่ยก็ใช้ 2,000 นะแล้วก็ใช้ตั๋วเนี่ย7นะก็ค่อนข้างที่จะแพงนะเพื่อนๆเอาเพชรแล้วก็เอาตั๋วไว้รีอย่างอื่นดีกว่านะก็สำหรับโดมาเนี่ยใช้4แล้วก็ใช้เงิน300เท่านั้นนะผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะว่าอ้าวอย่างนี้เนี่ยเราจะมารีในส่วนของเครื่องราง กันยังไงนะโอเคผม reset ในส่วนของตัวโดมาไปแล้วนะเพื่อนก็จะได้ไอเทมพวกนี้กลับคืนมานะครับในส่วนนี้เนาะ นะฮะโอเคสำหรับโดมานะก็เทคนิคของผมนะก็คือใช้อัปเกรดเครื่องรางนะเครื่องรางนะให้ดาวสูงๆใช่ไหมครับผมต้องการในส่วนของอะไรครับของเลือดบดใช่ไหมครับผมก็กดไปนะกดนะของตัวโดมะตัวนี้แล้วกันนะผมล็อกไว้นะผมล็อกไว้นะ ผมจะอัพในส่วนของเครื่องรางครับต้องเลเวล40ก่อนใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะ เนี่ยก็อัพ40ไปก่อนนะครับก็สามารถที่จะปลดเครื่องรางได้แล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยทำไงครับก็อัปเกรดไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ จนกว่าที่เราจะพอใจนะอ้าวไม่ดีนะผมต้องการอะไรฮะ SP หมดใช่ไหมครับอันนี้ได้มันอันเดิมเลยออฟเดิมเลยนะเราไม่ต้องการนะเราต้องการตัวที่ออฟใหม่ๆนะเราก็ทำไมฮะ เราก็ไปรีนะ <coughs> รีตัวโดมะนะครับโดมะตัว ตัวนี้นะตัวนี้นะฮะ เราไปรีโดมะตัวนี้มานะครับ ของ50ใช้50เห็นไหมฮะเราพยายามแบบ ใช้50เพชรเองนะในการรีไปเรื่อยนะรีจนกว่า ในส่วนของเท่าไหร่ฮะในส่วนของออฟที่เราต้องการนะในเครื่องรางนะเราก็รีไปจนกว่าเราจะได้ออฟที่เราต้องการนะครับเรา reset ไปเลยครับ50เองเนาะเห็นไหม9ดาวนี่นะครับใช้เลยครับใช้ ตั๋วเนี่ย4ใบนะครับแล้วก็เงินอีก300นะในขณะที่5ดาวเนี่ย ใช้50เองนะ50เพชรเองนะแล้วเราทำอะไรฮะเราก็มารีเรื่อยๆนะจนกว่าที่จะนะได้ตัวที่ไอออฟที่เราต้องการมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็อัพไปก่อนนะเนี่ยเราก็ในส่วนนี้เราก็อัพถึงเรื่อง40ก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็นะ เนี่ยแล้วก็ เราทำแล้วก็อัพไปนะ อัพไปเรื่อยเพื่อนๆนะ ไม่เอานะฮะ นี่ครับถ้าหากว่าเราอ่ะมาเสียเวลารีเนี่ยเราต้องเสียค่ารีเนี่ย500นะเราก็วนไปเรื่อยครับเพื่อนๆเราก็วนไปจนกว่าเราจะได้ออฟที่เราต้องการนะครับ เนี่ยผมก็รีไปเรื่อยให้เพื่อนๆดูนะจนกว่าที่เราจะได้ออฟที่ต้องการนะเราก็จะประหยัดในส่วนของอะไรฮะ ของในส่วนของ ของทำเครื่องรางนะฮะเยอะมากๆนะครับเพราะว่ายิ่งนะผมยิ่งบอกนะ สมมติว่าคานาโอะเนี่ยผมต้องใช้นะในการรีเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 2,500 เรื่อยๆนะกว่าที่จะได้ออฟที่เราต้องการเนี่ยนะ โอ้โหนะกว่านานมากๆเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำแบบนี้นะเราจะประหยัดในส่วนของ ของไอเทมนะ ที่อัพเครื่องรางไปเยอะมากๆเลยครับ อันนี้คือเทคนิคนะ เทคนิคให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าใช้วิธีนี้นะ ก็จะประหยัดในส่วนของอันนี้เยอะมากๆเลยครับ นี่ปึ๊บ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 นะ เราก็ไม่อยากได้อีกแล้ว <laughs> ก็วนไปอย่างนี้เพื่อนๆวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปกว่าเพื่อนๆจะได้ออฟที่เราต้องการนะ ก็ต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลานะ แต่ผมคิดว่าไอในส่วนนี้มันจะประหยัดในการเล่นในการใช้ อะไรนะเขาเรียกนะ ในการใช้ไอเทมในการอัพมากๆเลยนะครับ เราวนไปเรื่อยนะไม่มีปัญหานะ เราก็ มีเวลาเราก็วนไปนะ เราเสียน้อยนะ ไม่ต้องเสียตั๋วรีด้วยนะครับ เราก็ สามารถนะได้ออฟที่เราต้องการนะ แบบดีๆมากเลยนะ ผมว่าเทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะฮะในส่วนนี้นะ ก็ ลองไปดูนะ ลองไปดูจนกว่าที่เพื่อนๆอยากจะได้นะ แต่ว่าผมขอบอกนิดนึงนะ ก็เราต้องการอัพระดับไปสูงสุดเนาะนะ ไม่ต้องมาต้องเสียเวลาอะไรเงี้ย ถ้าล็อกเนี่ย นะถ้าล็อกเนี่ยนะ มันก็ต้องใช้เพชรเยอะนะ แต่ถ้าหากว่าสมมติเราชอบออฟนี้ใช่ไหมอัปเกรดเราก็ต้องเสียเพชรเยอะนี่5,000นะ แต่ก็คุ้มนะในส่วนของการอัปเกรดนะ อัปเกรดไป 5,000 ผมก็โอเคนะ ในการที่จะล็อกไอ้ตัวออฟที่เราต้องการนะ เพราะออฟเนี่ยมันมีวัน10 20ออฟเลยนะครับในระดับของโคมนะของโคมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในส่วนของโดมาเนี่ยผมก็คง ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าหากอัพไม่ได้นะ ผมอัพไปเรื่อยก่อนแล้วกันนะสำหรับโดมานะ ให้เพื่อนๆแบบเป็นแนวทางนะในการแบบใช้นะในการทำตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ก็ลองไปใช้เทคนิคของผมดูนะ ถ้า เพื่อนๆอาจจะแบบเอ้ย เสียเวลานะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ก็รีได้นะ ถ้าเพื่อนๆโชคดีก็จะสามารถได้ออฟที่ต้องการโดยการรีได้ไม่ต้องใช้ในส่วนของผงขาวเยอะนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมก็จะใช้ในส่วนของทริคเนี่ยนะใน การทำในส่วนของ เครื่องรางให้ได้ออฟที่ผมต้องการนะ ก็ขอฝากเทคนิคดีๆนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ